เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะ ไอ้อ่อมเนื้อพ่อน้องออม สุดยอดเลย ใส่ลูกโดดพร้อม ไปแซ่บๆกันพ่อน้องออมครับ นำ ทำไง ตำก่อนแล้วก่อน นี่ ได้แล้วมันแซ่บเนาะ แซ่บไหม ไอ้มัน หอมผักชีลาวพี่น้องนะ ครับ คุณเราครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อสูตรพ่อน้องออมแซ่บๆเด้อพี่น้อง เอา ขั้นตอนแรกพ่อน้องออมก็สิใส่พริก กระเทียม ตะไคร้ ตำแหลกๆซะก่อนพี่น้อง สูตรพ่อน้องออมเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้แซ่บ เฮ็ดจั่งใดให้อร่อย ไปเบิ่งนำกันครับ เอาพี่น้อง หลังจากที่ตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หอมแดงใส่หน่อย สามหัว โอ้ ฟงลง กระเด็นกระดอนออกถึง เอา โคกพี่น้องนี่ หลังจากที่พ่อน้องออมตำพริกเสร็จเรียบร้อยก็สิประมาณนี้ เอาหยาบๆหน่อย บ่ละเอียดก็ได้พี่น้อง ขั้นตอนต่อไป ไปเบิ่งนำกัน ว่าสูตรพ่อน้องออมเป็นไง ไปเบิ่งเลยครับ นี่ พี่น้องนี่ พ่อน้องออมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ นี่ก็เนื้อ นี่ก็ผัก เบิ่งผักพี่น้องนี่ เบิ่งกวางตุ้ง ผักชีลาว อันนี้พ่อน้องออมปลูกเองเนี่ย นี่มะเขือ หลายอย่างพี่น้อง ผักอะเป็นสวน ไปพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป ไปเบิ่งกันครับ เอาครับพี่น้อง หลังจากที่ตำพริกแล้วก็สิคั่วพริกให้หอมซะก่อนเด้อ เอา แล้วก็หมูลงไป โอ้ย บ่แม่นหมู เนื้อบัดนี้ โอ้ ผิด โอ้ โทษพี่น้อง เอาเนื้อลงไปคั่วให้มันหอมซะก่อน ง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ สอนการเฮ็ด อ่อมเนื้อแซ่บๆมื้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสุบอนต่างประเทศในประเทศแซ่บๆกันพ่อน้องออม เอิ้นไปทั่วแล้วพี่น้อง หอมแล้วบัดนี้ เติมน้ำลงไปพี่น้องบัดนี้ มักหน่อยมักหลายก็แล้วแต่มักเด้อ น้ำ คันผู้ใดมักซดก็ใส่หลาย พอว่ามันใส่ประมาณนี้ มันบ่พอต้องใส่ไม่บ่ยากดอกพี่น้องเฮ็ดกินเอง ใส่ผักไปครับบัดนี้ โอ้ย ผักชีลาว ต้นหอมตาลงไป ใส่เบิดรสพี่น้อง มันได้หั่นแล้วถึงบักกาดขาวพร้อม เอาเดี๋ยวมันก็ยุบเนี่ยใส่หลายสิเดี๋ยวก็ยุบ นี่ละง่ายๆ คนอย่างน้อยบัดนี้ อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อเด้อใส่ผักหลาย มันแซ่บพี่น้อง เอาค่อยเอาปิดฝาไว้กันเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบัดนี้หลังจากนั้นตำส้มกอหน่อยบัดนี้ ตำส้มกอกินกับอ่อมเนื้อนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมชั่วโมงทุกวันละ ตามด้วย ผงชูรสใส่ไปอีกหน่อย ที่พ่อน้องออมใส่นี่ตำยังบ่ได้ฟง น้ำตาล เอา มันบ่ใส่น้ำตาลมันกระเด็นเนาะตำบ่แหลกไง พี่น้องนี่ใส่บักนาวลงไปยังบีบลงไปในน้ำบักนาวนะ เอาบ่พอต้องใส่ไหม สำหรับพ่อน้องออมบ่ต้องพิธีรีตอง เอา น้ำปลาแดก ลวกจ้วงลงไปเนี่ย แซ่บ น้ำมะขามด้วยพี่น้องเด้อใส่ลงไปหน่อย บักกอบัดนี้สวดลงไป เอาใส่บรส ได้แล้วบัดนี้นัวแล้ว ทำง่ายๆแซ่บ หอมแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทุกบ้านนะครับ อ๋อ ได้แล้วบัดนี้ พอน้องออมสิบ่ใส่น้ำปลาเด้ ยามมันเค็มหลายเดี๋ยวยังชิมก่อนยังใส่คันบ่พอ น้ำ ว่าแล้วมันแซ่บหลังจากที่พ่อน้องออมปิดฝาไว้มาเบิ่งกัน ว่า หอมครับแล้วบัด สุดยอดแล้วขั้นตอนการปรุงนี่พี่น้องเด้อ ปรุงเอาบ่มีซ้อนใส่เลือดข้าวคั่วได้บ่ได้เด้อครับมันเป็นอ่อม ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าใส่ลงไป แป้งนัว เอา เป็นไงพี่น้อง ผงปรุงรสโอ้คือแข็งไปเลยคือผมปรุงทุกๆหลายแต่ มันเค็มใช่บ่ผงปรุงรสใส่ลงไปแล้ว ตามด้วยลูกโดดจวด คนบัดนี้พี่น้อง ใส่แล้วก็คนเด้อพี่น้องเด้อ หัว อื้อ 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 โอ้โห ฟง อ่อมเนื้อ แซ่บๆ กันพ่อน้องออม สุดยอดแล้วซั่นนี่ เห็นบ่ พ่อน้องออมบอกว่าแล้วใส่ผักใส่ลายนี่มันก็ยุบครับ ถูกมันไปไหม ไปสับแล้วบาดนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นล่ะ ไอ้อ่อมเนื้อพ่อน้องออม สุดยอดเลย ใส่ลูกโดดพร้อม ไปแซ่บๆ กันพ่อน้องออมครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับผมเนี่ย โอ้ อ่อมเนื้อ นี่ก็ตำบักกอ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เหมือนกัน สู่หม่องสู่บ่อน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ แซ่บๆ เหมือนกันพ่อน้องออมครับ นำ ทำไง ตำบักกอเดี๋ยวก่อน นี่ ไปแล้วมันแซ่บเนาะ แซ่บไหม มาพี่น้องมา แซ่บๆ อ่อมเนื้อ ไอ้มัน หอมผักชีลาวพี่น้องนะ แซ่บ มาพี่น้องมา น้ำ พ่อน้องออมใส่ลูกโดดพร้อม แซ่บอยู่ ยำถึงเม็ดมะขาม แซ่บ น้ำ สดร้อนๆ เนี่ย ยอดเลย ตำบักกอกับเผ็ดสะใจ ใส่พริกแห้งเนาะ ไม่เผ็ดหลาย ต้องเอา น้ำหวานหนัง แซ่บ ตำบักกอ สุดยอด น้ำ เอายังเผ็ด เดี๋ยวพ่อมากินน้ำก่อน เผ็ดเป็นเหี้ยย่อยเหี้ยยังครับ เผ็ดคัก นี่เผ็ดตึงแซ่บเลย หลายไปนี่ มันเผ็ดไก่ บ่เซากินนี่พี่น้องนะ มันเผ็ดก็อยากกินตื่ม ดูแล้วบัดนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเมนูเนี่ย เอาพี่น้อง พ่อน้องออมซัดเอาซัดเอา อิ่มแล้วบัดนี้ โอ้ เหลืออีกคือเก่านี่ก็ได้ กินเหลือซุมื้อ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ดกะเฮ็ดจั่งใด พ่อน้องออมเฮ็ดเป็นแนวทางให้เบิ่งกะเฮ็ดนำได้ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผม ดีพี่น้องเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องร่ำรวย ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วทักแชทมา หรือว่าเบิ่งแล้วคอมเมนต์ เดี๋ยวพ่อน้องออมนำไปหา ง่ายๆ ได้ใจความครับผม ขอให้พี่น้องทุกช่องปังๆ ทุกท่าน เอฟซีทุกท่าน ผู้ติดตามรับชมทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ